ค่ะมื้อนี้มาตาม คุณพ่อร่วมสุข โค้งสุดท้าย เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝัน แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอธิษฐาน เพิ่นไปศาลเพิ่นอธิษฐาน ลูกหลานทุกข์ยากหลาย ขอเลขสามตัวเนี่ยให้ลูกหลานถืกแหน่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเหลียวไปก็เลยมองเห็นเป็นตัวเลข ชัดเจนเพิ่นว่า จะเป็นเลขตัวใด ไปติดตามพ่อร่วม
ร่วมคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ โอ้ได้พ้อคุณตาโดนเนาะ มากก็บ่ค่อยพ้อกันมากกับคุณพ่อบ่ฝัน
อืม
หนาวบ่โดนแล้วสิแก้มือใหม่บัดนี้ ก็สินิ่งแล้วเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ ห่างหายมาโดนก็คงสิแม่นแล้วบัดนี้
เออบ่แน่ดอก
เพราะว่าคุณพ่อเราก็ ซุ่มมาโดนแล้วนะ เป็นได้ล่ะพ่อมีโชคมีชัยบ่
อืมก็
งวดวันหมาเนาะครับงวดวัน
บ่หันบ่ซื้อเลย
บ่ซื้อเลย
เราบ่ซื้อเลข
อืมบ่ซื้อ
<laughs> ตาย
เออ
อืมบ่ค่อยซื้อดอก
บ่ค่อยซื้อเนาะพ่อเนาะ
เราบ่มักซื้อ
มีแต่ฝันแล้วก็มาแบ่งปันเนาะ วันนี้ก็จะมาถามตัวอันว่าอัน หลวงพ่อเพิ่นร่วมฝันดีบ่จังซี่ เป็นได้พ่อคนฝันดีบ่ครับงวดนี้
บ่ได้ฝัน
ไหนว่าจะใส่ล่ะพ่อบัดนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันแต่ไปนั่งอยู่หน้า ศาลเจ้าพ่ออยู่บ้านโน่นนี่ล่ะ
ศาลเจ้าพ่อเพิ่น
เออศาลเจ้าพ่อ ก็เลยเว้าเพิ่นว่า โอ้ยลูกทุกข์ลูกยากเลยเด้อพ่อเอ้ย ให้เลขให้เบอร์ได้เด้อว่าซี่
ครับ
ให้เลขให้เบอร์จักสามตัวแม่ จะได้ซื้อถือขึ้นเนาะ บัดนี้นั่งไปนั่งมานั่งอยู่หั่นล่ะ เลขเขาอยู่ทางหน้านี่ อยู่อันกระเบื้อง
อืม
อยู่ทางหน้าอยู่กระเบื้อง บ่แม่นอยู่กระเบื้องอยู่คานปูนนะคานปูน
เออ
ข้างปูนเขาเจ้า
คาน เขาเจ้ากั้น มันเลยมีเลข อยู่หั่น เขียนมันเขียนเรียงลงกันเนาะบ่ได้เขียนต่อกัน
อืม เออ
เขียนเรียงลงทางใต้710
อืม
เออโอ้ย
เนาะ
ได้บุญเลย
ว่าเป็นวันที่เป็นหยังเนาะพ่อคือเขียนเป็นเลขธรรมดาก็เขียนวันที่เขียนหยังมือเฮ็ดมือสร้างเนาะ อันนี้คือเป็นจังซั่น แปลกอยู่เด้
มันบ่แม่นอันอยู่อันนั่นเด้มันอยู่หม้องนั่งนี่
เออ
เลขที่มันออกให้เห็นนั่น
เออ
มันเป็นเลข710เขียนเรียงกันลง
มันเขียนกันลงคือเฮาคือเลขธูปนี่เนาะ
เออ
เรียงลงคือถูก
710
710
อืม ตัดได้ก็10 71เนาะ ก็70ตัว
มันสิเขียนเรียงลงใต้ลงใต้นี่
อืม เห็นเลขธูปไหม
1071 1 0 7
มักตัวใดเลยพ่อ
1 7 0
เลขนี้ มักมีหนึ่ง
มองนี่หนึ่ง
มักติดหนึ่งเนาะติดหนึ่งวงเลยเนาะ สิวง10กับ71ตัว มักติดหนึ่ง
71
โอ้บ่ได้ขอหรอกว่าจะมีแต่ขอแต่ว่าบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันนั่งไปนั่ง
มันเลี้ยว
นั่งอยู่
กันอยู่หน้าพระประธานนั่นแหละ
เออ
นั่งอยู่
นั่งอยู่หน้าเพิ่นนั่น
นั่งอยู่แคน
ก็เลย
โอ้
ว่าโอ้ย
โห้บ้าน
โอ้ยลูกทุกข์ลูกยาก บอกหวยได้เด้อว่าสิ ขอสามตัวเด้อ นั่งไปนั่งมาก็เดี๋ยวไปเห็นเลขอยู่ทางหน้าเจ้าของ
เออ
มัน
เอา
กับแปลกอยู่
ครับปูหน่อยสุขใส่เนาะ
ค่ะ
หาโชคหาหมานเด้อนะสำหรับพ่อร่วมสุขเฮาก็ลองเบิ่ง น้ำเพิ่นเนาะ ยังก็เกิดขึ้นได้เด้อนะครับ เพราะว่า เพิ่นก็เคยได้บ่พอเคยได้อยู่น้ำปูเที่ยวบ่
โอ้ยบ่ผมจะไป
มันก็ไป
โอ
ผมจะไปหาเพิ่น
้ มันต้องไปหาเพิ่นเด้อ
ไปหาบาง
ไปนั่ง
บ้าน
สูบยาซื่อๆดอกที่แรก
เออ
เลยเกิดพ้อว่าโอ้ยขอเลขน้ำปูกันนะ
เออ
ก็เลยเว้าไป เจ้าบ้านรักเจ้าบ้านเมืองเอ้ย
บ้านเฮา
ขอ โชคขอหมานนำแม่เด้อ ขอเพิ่นแล้วก็นั่ง เดี๋ยวไปเห็นเลขข้างหน้าเจ้าของ
เออ
เอามันคือสิบังเอิญแท้
เออ แสดงเพิ่นให้แล้วแต่ว่า
เออ
เอาก็ลองดูเด้อนะครับพอลงสุขเขียน
เออ
710เด้อนะครับตอนนี้10 711 71แล้วก็70เนาะ
อืม
สามตัวเนาะพอเรามามักเลขมีหนึ่งว่าซั่นนะครับ ก็เลยบ่งให้10กับ71เด้อนะครับสำหรับวันนี้ ของคุณพ่อลมสุขเป็นเลข ภูมิเนาะเป็นเลขกันดอนตะปู บ้านโนนสูงเนาะ
อืม
นะครับ เพิ่นว่าขอเพิ่นขอไปขอมาตาเราไปเรียกเห็น เลขสามตัวเลยเพิ่นว่านะครับ อ่ะลองมาเด้อนะครับ
อืมแต่
นี่ล่ะ10 71 70นะครับสามตัวกับ170ให้โชคให้มันเนาะ
เป็นต้องโชคก็ได้
ค่ะ
บ่ได้มักก็ลองเบิ่งเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
นั่งเลขบ้าน เลขลักบ้าน
เดี๋ยวบ่หลายตัวดอก ลองติดเบิ่งบ่ได้มัก
เป็นอยู่รักบ้านเป็นรักบ้านรัก เมืองมันโน่นอยู่แล้ว
เสื้อ
หาเพิ่นให้เนาะ
มันหมานตามแม่น
เป็นได้ล่ะพ่ออัน ไปรอให้รอหน้าบ่ล่ะพ่อ
ไป
เป็นได้อันขี้อัน ดอนน้องกิ๊กบ่มาบอกเลยแต่ว่ามันน่ะ
บ่
เงียบมันว่า
นี่
เงียบโดนไปพอหลวงพ่อได้มาบอกโดนเลยเนาะ
อืม จั่งซี้ บ่ทันนั่นดอกงวดรุ่นจั่งสิไปหาเลา
แล้วอยู่หาเนาะ
ไป
งวดนี้บ่ไปดอกได้มาแล้ว
ออกพรรษา ออกพรรษาพอดี
ได้แล้ว
เราของภาษาเรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่า เด็กคุณตาเนาะก็บ่หลายตัวดอกงวดนี้
บ่หลาย
เราเบิ่งพี่น้องหาคนไทยอีหลีเนาะ
หลาย
มันก็อยู่โพดโพเนาะนั่งอยู่ซื่อเลยเลขเนาะ
ไปเห็นบ่
เอ้ย
เป็นเลขยุบปูนหรือเลขยุบดินพอ
อยู่ปูน
ยุบปูน
มีแก่นบนนั่งบนเลย
เออธรรมดามันต้องเป็นนั่นเด้ผมว่า
เป็นเฮาบูชา
ธรรมดาต้องเขียนเป็นวันที่เนาะ มือเฮ็ดมือสร้างจังซี่แม่นติ
เออ มันเลขจั่งซั้นมันต้องเขียนเป็นวันที่
เออตอนนี้ไปเขียน710มันแปลกอยู่เด้
อืม
ธรรมดาก็บ่เขียนได้เลขจังซี่ คือห้อยยังขีดบ่พอหรือห้อยคนเขียนได้แต่เฮ็ด
มันเป็น เส้นดำๆนะ
โอ้เส้นดำ
เส้นดำๆ
เส้นข้ามน้ำจังซี่บ่
เออ
คืออยู่เสาอ่อนที่พ่อเห็นตอนนั้นบ่เป็นจังซั่นแม่นบ่
เออเป็นจั่งซั้น
อ๋อบ่แม่นเลขเขียนแม่ตุ้ย เป็นเลขข้ามน้ำมันเรียกเป็นตัวเห็นเป็นตัว
เพราะมันขาบน้ำ
เอาสั่นก็คืออยู่เนาะกาสิแม่นเพิ่นบอกอีหลีแหล้วเพราะมันเห็นชัดแจ้งเนาะ เป็นเลขบ่แม่นคนเขียนไว้เป็นเลขข้ามน้ำ
ค่ะ
คือเพิ่นอยู่เสาปูนผู้ใดเคยเบิ่งพอก็สิ เคยเห็นนี่ดอกว่าเคยมีโชคกันอยู่ เลขอยู่เสาปูนนี่ล่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นดำๆคือกันสั่นเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็นจั่งซั้น
ชัดเจนเลยบ่
ชัดเจนเลย
คือคนเขียนไว้เลยแต่ว่า
คือคนเขียนไว้นี่
เออแปลกเนาะ
ไผสิไปหาเขียนไว้
เออ ก็สิแม่นตัวเนาะ
ก็สิแม่นเพิ่นให้โชคเด้อขอเพิ่นเพิ่น
ขอเพิ่นได้นะ
จั่งให้เห็นจั่งซั้น
เอาก็ตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อนะครับคุณพ่อเราก็ได้ เลขภูมิเนาะหรือเลขต้นตะปู โนนสูงนะครับเนาะ เพิ่นคอไปแล้วเพิ่นเลยเหลียบไปเห็นเลขอยู่ตะไคร่น้ำนะครับเป็นตัวเลขเลย710นะครับเพิ่นว่าติดมักติดหนึ่งก็เลย ตัดให้10 71แล้วก็70ตัวเพิ่นมักก็คือ10กับ71นะครับเป็นแนวทางของคุณพ่อร่วมสุขในวันนี้เด้อนะครับหรือพี่น้องมัก70ก็ซื้อได้คือเอาเนาะ มักตัวใดก็เรียกเอาคัดเอาเด้อนะครับ ปล่อย3ตัวแตกนะ FC รวยยกช่องเด้อนะครับในวันนี้ โชคๆมันๆกันนะครับ บ่ได้ทายพอโดนแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็จังหวะดี มานำเลขหลวงตาวัดป่า
เออ อืม
ก็เลยได้คุณพ่อนำเนาะ
มันเป็นจั่งซั้น
มีโชคมีชัยกันตัวขอบคุณคุณพ่อหลายๆที่แบ่งแนวทางให้ลูกให้หลานนะครับ ก็ได้ พี่น้องมีโชคนำ3ตัว เอาสำหรับในห้องก็ขอบคุณคุณพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ <coughs> สัวัสดีค่ะ
สวัสดีคร บ